สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PalmBR สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปในช่อง PalmBR เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนครับสำหรับคลิป EP ที่ 96 นี้นะครับผมก็จะมานำเสนอข้อมูล 9 หุ้นท่องเที่ยวปี 2567 ซึ่งจะเป็นหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวในช่วงปี 2567 ซึ่งจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเริ่มมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยและนักท่องเที่ยวในประเทศไทยก็ได้เริ่มเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆและในคลิปนี้ผมก็ได้รวบรวมข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจมานำเสนอให้ทุกคนได้ใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ สำหรับหุ้นตัวแรกนะครับก็คือ AWC บริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ป จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับประกอบธุรกิจในอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แบบครบวงจรแบ่งเป็น 2 กลุ่มธุรกิจหลักได้แก่ 1 กลุ่มธุรกิจโรงแรมและการบริการและ 2 กลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ประกอบด้วยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อประกอบกิจการการค้าและธุรกิจอาคารสำนักงานราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 3.84 บาท ต่อหุ้นครับ งบการเงิน 9 เดือนปี 2566 พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 169,000 ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 83,800 ล้านบาท โดยมีรายได้รวมนะครับในช่วง 9 เดือนอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 3,679 ล้านบาทครับ มีค่า PE อยู่ที่ 24.16 เท่า ค่า PBV อยู่ที่ 1.43 เท่า และมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 0.83% ครับ สำหรับการจ่ายเงินปันผลปี 2566 พบว่าได้มีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด 1 ครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ 0.032 บาทต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่ 2 นะครับก็คือ CRC บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจค้าปลีกสินค้าหลากหลายรูปแบบในประเทศไทย และในต่างประเทศได้แก่ประเทศอิตาลี และประเทศเวียดนาม และเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจค้าปลีกในประเทศไทย และเสริมสร้างเครือข่ายร้านค้าปลีกในการนำเสนอสินค้าและบริการแก่ผู้บริโภคครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 34.75 บาท ต่อหุ้นครับ งบการเงิน 9 เดือนปี 2566 พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 281,000 ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 210,000 ล้านบาท โดยมีรายได้รวมนะครับในช่วง 9 เดือนอยู่ที่ประมาณ 182,000 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 4,800 ล้านบาทครับ มีค่า PE อยู่ที่ 25.59 เท่า มีค่า PBV อยู่ที่ 3.1 เท่า โดยมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 1.38% ครับ สำหรับการจ่ายเงินปันผลปี 2566 พบว่าได้มีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด 1 ครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ 48 สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่ 3 นะครับก็คือ CPN บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจพัฒนาศูนย์การค้าและอสังหาริมทรัพย์ ได้แก่ ศูนย์การค้าในเครือเซ็นทรัลและโรบินสัน รวมทั้งอาคารสำนักงาน โรงแรม และโครงการที่พักอาศัยเพื่อขายด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 64 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้นครับ งบการเงิน 9 เดือนปี 2566 พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 279,000 ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 182,000 ล้านบาท โดยมีรายได้รวมนะครับในช่วง 9 เดือนอยู่ที่ประมาณ 34,900 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 11,000 ล้านบาทครับ มีค่า PE อยู่ที่ 20.92 เท่า ค่า PBV อยู่ที่ 3.28 เท่า โดยมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 1.77% ครับ สำหรับการจ่ายเงินปันผลปี 2566 พบว่าได้มีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด 1 ครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ 1 บาท 15 สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่ 4 นะครับก็คือ CENTEL บริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซาจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับประกอบธุรกิจโรงแรมและร้านอาหารแบ่งเป็น 2 ธุรกิจได้แก่ 1 ธุรกิจโรงแรมในประเทศและต่างประเทศ และธุรกิจรับจ้างบริหารโรงแรม ภายใต้สัญญาบริหารโรงแรม และ 2 ธุรกิจอาหารจานด่วน เช่น มิสเตอร์โดนัท KFC คัตสึยะ และอื่นๆอีกหลายแบรนด์ครับราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 42.50 บาทต่อหุ้นครับ งบการเงิน 9 เดือนปี 2566 พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 53,600 ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 33,600 ล้านบาท โดยมีรายได้รวมนะครับในช่วง 9 เดือนอยู่ที่ประมาณ 16,500 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 823 ล้านบาทครับ มีค่า PE อยู่ที่ 43.42 เท่า ค่า PBV อยู่ที่ 2.92 เท่า และไม่มีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนครับ หุ้นตัวที่ 5 นะครับก็คือ ERW บริษัท ดิ เอราวัณ กรุ๊ป จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจการลงทุนพัฒนาและดำเนินธุรกิจโรงแรม Hop Inn ที่สอดคล้องกับทำเลสถานที่ตั้งและกลุ่มเป้าหมาย เป็นธุรกิจหลัก โดยมีธุรกิจอื่นได้แก่ธุรกิจพื้นที่ให้เช่า และธุรกิจบริหารอาคารด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 5.15 บาทต่อหุ้นครับ งบการเงิน 9 เดือนปี 2566 พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 23,800 ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 17,500 ล้านบาท โดยมีรายได้รวมนะครับในช่วง 9 เดือนอยู่ที่ประมาณ 5,100 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 528 ล้านบาทครับ มีค่า PE อยู่ที่ 30.37 เท่า ค่า PBV อยู่ที่ 3.74 เท่า และไม่มีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนครับ หุ้นตัวที่ 6 นะครับก็คือ SHR บริษัท S Hotel and Resort จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจโรงแรมในกลุ่มสิงห์เอสเตทในเครือบุญรอดบริวเวอรี่ ที่ประกอบธุรกิจบริหารจัดการโรงแรมและลงทุนในธุรกิจโรงแรมระดับนานาชาติครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 2.40 บาทต่อหุ้นครับ งบการเงิน 9 เดือนปี 2566 พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 38,000 ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 21,400 ล้านบาท มีรายได้รวมนะครับในช่วง 9 เดือนอยู่ที่ประมาณ 7,300 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 22 ล้านบาทครับ มีค่า PE อยู่ที่ 66.07 เท่า ค่า PBV อยู่ที่ 0.51 เท่า และไม่มีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนครับ หุ้นตัวที่ 7 นะครับก็คือ Mint บริษัท Minor International จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ธุรกิจโรงแรมและธุรกิจอื่นๆ ซึ่งรวมถึงโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยเพื่อขาย และให้เช่าศูนย์การค้า ธุรกิจบันเทิง และธุรกิจจัดจำหน่ายด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 29.25 บาทต่อหุ้นครับ งบการเงิน 9 เดือนปี 2566 พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 370,000 ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 281,000 ล้านบาท และมีรายได้รวมนะครับในช่วง 9 เดือนอยู่ที่ประมาณ 113,000 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 4,400 ล้านบาทครับ มีค่า PE อยู่ที่ 25.84 เท่า ค่า PBV อยู่ที่ 2.12 เท่า โดยมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 0.81% ครับ สำหรับการจ่ายเงินปันผลปี 2566 พบว่าได้มีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 25 สตางค์ต่อหุ้น ครั้งที่ 2 25 สตางค์ต่อหุ้น โดยรวมทั้งปีนะครับ จ่ายปันผลอยู่ที่ 50 สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่ 8 นะครับก็คือ AOT บริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจการจัดการ การดำเนินงานและการพัฒนาท่าอากาศยาน ให้บริการเที่ยวบินภายในประเทศและระหว่างประเทศ โดยมีสนามบินทั้งหมด 6 แห่ง คือ 1 สนามบินสุวรรณภูมิ 2 สนามบินดอนเมือง 3 สนามบินภูเก็ต 4 สนามบินหาดใหญ่ 5 สนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงราย และ 6 สนามบินเชียงใหม่ครับราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 59.50 บาทต่อหุ้นครับ งบการเงิน 9 เดือนปี 2566 พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 195,000 ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 83,000 ล้านบาท โดยมีรายได้รวมนะครับในช่วง 9 เดือนอยู่ที่ประมาณ 48,000 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 8,790 ล้านบาทครับ มีค่า PE อยู่ที่ 96.69 เท่า ค่า PBV อยู่ที่ 7.69 เท่า โดยมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 0.61% ครับ สำหรับการจ่ายเงินปันผลปี 2566 พบว่าได้มีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด 1 ครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ 36 สตางค์ต่อหุ้นครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับก็คือ BA บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจสายการบิน ธุรกิจสนามบิน และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสนามบินได้แก่ การให้บริการกิจการภาคพื้นดิน การให้บริการอาหารบนเที่ยวบิน และการให้บริการคลังสินค้าระหว่างประเทศ ให้กับสายการบินของบริษัทและสายการบินอื่นๆด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 14.60 บาท ต่อหุ้นครับ งบการเงิน 9 เดือนปี 2566 พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 58,100 ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 40,000 ล้านบาท โดยมีรายได้รวมนะครับในช่วง 9 เดือนอยู่ที่ประมาณ 16,300 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 3,400 ล้านบาทครับ มีค่า PE อยู่ที่ 8.5 เท่า ค่า PBV ที่ 1.69 เท่า และไม่มีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนครับ สรุปข้อมูล 9 หุ้นในกลุ่มธุรกิจที่จะได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวในปี 2567 ผมก็ได้รวบรวมข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจมานำเสนอให้ทุกคนได้ใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุน และสรุปข้อมูลสั้นๆ ให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังนะครับ แต่การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ ถ้าใครชอบก็สามารถกด Super Thanks หรือสนับสนุนทางช่อง PalmBR และสามารถติดต่อเพื่อลงโฆษณาในคลิปได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปแนะนำหุ้นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ